สวัสดีครับ วันนี้เราก็มาอยู่กับช่อง Salmon Gaming กันอีกครั้ง และวันนี้อย่างที่ผมบอกไปในคลิปที่แล้วก็คือ ผมจะมา อ่าเล่นเกมมือถือกันบ้าง ก็คือชื่อช่องชื่อว่า Gaming แต่ว่าผมไม่ได้เล่นเกมมือถือเลยดังนั้นก็มาครับคลิปแรกกับเกมมือถือ ซึ่งคือ Genshin Impact นั่นเอง และวันนี้ผมยังจะมากาชาเหมือนเดิมครับ แต่ว่าอาจจะมีคลิปเล่นด้วย ใช่ ในคลิปนี้นอกจากกาชาก็จะมีเล่นแบบว่าไอ ของใหม่ด้วยก็คือไอ มันมีอันนี้สำรวจแมปใช่ไหม มีเห็ด พงศาวดาร แล้วก็อ่านเนี่ย เดี๋ยวจะเล่นอัน ลองเล่นตัวละครพวกนี้ดู อันนี้คือตีบอส มีอะไรอีกนะ บี พี อ่าฮะ มี บี พี บี พี ดีมาก็รับหน่อย เวลสอง แล้วก็นี่ตัวใหม่เป็นเวเลซ่า สี่ดาวแบบว่าเก่งมากเอาจริง คือคือถ้าแบบสุ่มตู้เนี้ย คือถ้าคุณไม่มีอะไรเลยคือคุณเล่นได้นะ เวเลซ่าเอนซาน กาหมิงกับเชฟรูทแต่ว่ามันจะเป็นเมดิเบสสองตัว ซึ่งก็ ถ้าเป็นเซียนหยุนก็ต้องเอาเชฟรูทออก เพราะว่าเชฟรูทมัน บังคับไฟกับไฟฟ้า ต่อมาอาวุธ คาถาสาวน้อยเวทมนต์กับพัด พัดอะสวยคาถาก็สวย เลือกคาถามาก่อนยังไงก็ไม่ได้สุ่มมาแล้ว แล้วก็สีดาวก็เป็นอาวุธ natlan หมดเลย แล้วก็ต่อมาอันนี้คืออะไร อันนี้ใหม่อ่ะฮะ ก็ไพมอน เพชรไหม โอ้ my god คาวิสโตะอายาโตะ แล้วก็ โอ้หกร้อยเพชร ขอบคุณครับ ใช้เวลาสองนาทีในการดูว่ามีอะไรเกิดขึ้นบนโลกนี้บ้าง ได้ผมยังไม่รับ เออเดี๋ยวค่อยรับกัน มามามา แล้วก็ ไปลองเล่นตัวละครกันก่อน วาเรซ่า เล่นไงวะ จำไม่ได้ เหมือนเคยดูอยู่แต่ว่าจำไม่ได้ ลองเล่นแบบว่ามั่วๆไปก่อนแล้วนะครับ ใครเป็นเมนวาเลซ่าก็ ขอขอโทษได้ละกันนะครับ นะ เติมแบต อ่า มันวิ่งได้ใช่ไหมนี่ไงวิ่งได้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 วิ่งวิ่ง แบบแหวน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  เฮ้ยสนุกสนุกเฮ้ยสนุกเล่นสนุก เฮ้ยเป็นตัวที่เล่นสนุกมากเลย แค่แค่แค่เอามาเดินแบบก็สนุกแล้ว แล้วมันเบรกยังไงอะอ๋อ อ๋อพี่ก็เบรกโอเค ถ้าจะไม่ผิดทีมโอเวอร์โหลดน้องเล่นอย่างนี้ใช่ไหม
料
ชึบ
理の時間だよ。
動くな。法の裁きを受けて。
เดี๋ยว แล้วตอนนี้ไง
はあ
อืม
いやえいはあ
เฮ้ยพอเล่นได้อยู่พอเล่นได้อยู่พอเล่นได้อยู่
はあ
อืม อยู่ตรงนั้นตัวหนึ่ง
はっえい
เห็นนะแล้ว skill cooldown ไม่มาต้องทำยังไงอะ
武器を捨てろ。
熱々でしょ。師匠の技を食らい。
これは必要。
เล่นไม่เป็นนะ บอกเลย
姿を見せよ。はい、私。頭突き。
แล้วมันติดกดยังไงไม่ใช่ ulti อย่างนี้สิ
渾身の一撃。
ไม่เขาไม่กด ulti อย่างนี้กันไม่ใช่เหรอเล่นไม่เป็นอ่ะ ulti มันกดกลางอากาศยังไงอ่ะ ไม่รู้ โอเคยี่สิบพีโมเยี่ยม ก็ของแอปเอาต่อมาเซนหยุนเซนหยุน มาเซนหยุนจ้าวางวนเมคา หรือเจนกจะเรียกอะไรก็เรียก มา ถามว่าได้ไปไหมก็ไม่เอามามาเส้นหยุนเป็นตัวบัฟดังนั้นก็ แปะแล้วก็
秋風、幸運を期す。股間奥義、
แปะ
雨描きがたし。
แปะ
さい。
เป็นบัฟพุ่งโจมตีดังนั้นมันต้องเป็นกาหมิง ซึ่งไม่น่าจะเล่นอย่างนี้
開運サイチ。
ใช่กาหมิงไม่น่าเล่นอย่างนี้ กาหมิงไม่น่าเล่นอย่างนี้
なんかごめんな。
ใช่กาหมิงไม่น่าเล่นอย่างนี้มันดูไม่ถูกต้อง กาหมิงเล่นไงอ่ะเอามาบับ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 
八方の風、羽ばたかん。散れ、風よ。
みんながそばにいてくれれば。
大水
กาหมิงไม่น่าเล่นอย่างนี้นะ
大当たりだぜ。なんかごめんな。やめろ。
อย่าไม่โลภ
ベンサイ、出番だ。仙人のご高来だ。風よ。
เห็นไหมกาหมิงพุ่งโจมตีก็แรง ยังไม่บัฟอะไรเลย อืมไม่ไม่มีอะไร support ทั้งสิ้นเลยว่าตัวเบา
秋風、幸運を期す。開運招福。
ๆเอ๊ะเล่นอะไรไม่เป็นเลยแต่ตอนเนี้ย เล่นเป็นแค่ทีไม่เคยใช้โอ้ ต่อมาเอียนซานเล่นดีไหม ชวนส่วนหนีพังงาดเหรอเออเอาง่ายไปชวนหนีพังงาดอ่ะเราจะลองเล่นทุกตัวแล้วกันทั้งสี่ดาวทั้งห้าดาวแล้วค่อยไปสุ่ม เผื่อว่ามันจะช่วยเราในการ กดกาชาให้ดีขึ้น เผื่อว่าลองเล่นแล้วว่าแบบถูกใจเออจะได้กด เพราะว่าเพราะเพราะน่าจะกดจะน่าจะเป็นตัววันเลยสักอ่ะมาเซียนหยุนวิไม่ใช่ไม่ใช่เซียนหยุนเอียนซาน ยัง ยังยังอยู่กับเซียนหยุนอ่ะมามามาวิ โอ้ย วิ่งอย่างเอ๊ะก็ไหวนะมันต้องพุ่งใช่ไหม Oh my god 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 Oh my god
加速す るぞ。
Oh my god หลบไม่โดนด้วย เป็นยังไง
呼吸を整えよう。
อันนี้ไงคิดได้ แล้วก็บัฟ
カウントスタート。
大当たりだぜ。排水チューブ。なんかごめんな。
เอาบัฟหาย
もっと早く、もっと強く。
นี่ขนาดมีตัวว่า พุ่มมานะ
動け。
現在出番だ。サイチ
บอกคำเดียวเล่นไม่เป็น
なんかごめんな。
บัฟไม่ติดด้วยซ้ำมาคิดดู
サイチ
ต้องมาฝึกเล่นอีกยาวอ่ะ อ้าวเชฟรุดกด กดกดไม่ค้าง
風のごとく。
โดนทักเลย โอ้ยฉันทำอะไรของฉันอยู่เนี่ย
ラストスパート。
ฉันทำอะไรอยู่เนี่ยอ๋อ
排水チューブ。
มันออกมันออกมันออกนอกสนามมึงอะ
アイスを待てよな。
投降しろ。
เอ้า
最後の警告だ。
แค่นี้ก็หายแล้ว
全力攻撃。
もっと早く、もっと強く。もっと速く走れる。
なんかごめんな。
ทำไมรู้สึกเหมือนน้ำเบนเนี่ยมันดูเล่นง่ายกว่าหรือว่าเรากากเองไม่รู้เหมือนกัน เชฟรุดกับ ก็ขี้กันได้ละ แค่นี้พอตัวใหม่ตัวใหม่ตัวใหม่กับห้าดาว ไป ไม่แค่ห้าดาวบวกตัวใหม่เพราะว่าที่เหลือน่าน่าจะเล่นเป็นละเอเวนกามิง เพราะว่าปีที่แล้วไม่ได้มาเล่นแต่ว่าไม่เป็นไร มา เราจะกลับมาที่natlan ในโลกของเรา เราจะสุ่มไวเลซ่านะเราต้องมี อืมสิ่งที่เรียกว่า เนี่ยเราอยู่ที่ไหน เรามาอยู่หน้าร้านอาหาร อืมก่อนที่เราจะสุ่มไวเลซ่าเราต้องมีอาหารให้เขากิน ไวเลซ่ากินอันนี้ใช่ใช่ใช่เอามาหมดเลย เอ๊ะสักห้าอันห้าอันพอหกหกอันพอ เอ่อ ซุปซุปเอามาหมดเลยก็ได้ ทาโก้ ร้านมีอะไรให้บ้างก็ซื้อหมดอะอ่ะ มา การดีผ่านไปไม่ได้สุ่มมาครับ เรามีอยู่แค่ หกพัน เท่านั้น กับ นันเจนใหม่ใช่ไหม มีบอสอะไรนะ มันมีดันใหม่ถูกปะ เป็นดันไหนอะ เราจำไม่ได้ แต่ว่าไม่เป็นไรเอามา เรามาที่โต๊ะของใครก็ไม่รู้มานั่ง เนี่ยนะ แต่ว่า มันกินอาหารได้ไหมอะ ถ้าเลือดเรา โอเคกินได้โอเคมา มาครับ ในการถ้าเราต้องการไวเลซ่าซูไวเลซ่าเขากินเยอะงั้นก็ เรามาเฮ้ยเพิ่งซูมสิ เรามากินกันก่อนฮะเพราะฉะนั้นทางแทนแล้วกันนะ เราควรจะเริ่มด้วยการกินนี่นี่นี่ กิน ชึบ ฟอนต้า กินใช้นั่นนะ เราต้องใช้นั่นทางแทนก่อน อันนี้อาหารประเทศไหนกัน ไม่รู้กัน ซอสเล่นแครกเกอร์กินเข้าไป อาหารประจำตัวไม่เอาแล้วกันอามานี่นี่นี่ เกรนฟู้ดกินเข้าไป นี่อันนี้แสนอร่อยกินด้วย มีอะไรอ่ะ เกรนฟู้ดอีกอันโอ้จะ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 อิ่มแล้วอ่ะเดี๋ยวใช้โอรอนต่อ อิ่มแล้วใช่ไหม โอรอนกิน ทาโก้ทาโก้โอรอนกิน เออมันต้องตายก่อนที่จะกินทาโก้ได้ <laughs> อันนี้อะไร ไม่เหมือนกันอ่ะ ไม่น่ามีอะไรกินหรอปะ ไม่กินอันนี้ก็ได้กินอันนี้ก็ได้กินมีอะไรมีอะไรให้กินบ้างไม่รู้กิน อุ้ยใช้ผิดอัน กินให้หมด กินให้หมด อ่ะมา อู้มีเอฟเฟกต์ เพิ่มช่วงเพิ่มดวงเพิ่มดวงมามามาเอฟเฟกต์มาแล้วก็ไปกันเลยสิบโลแรก ป๊าบ ม่วง ขอเอียนซาน นั่นไม่ใช่เอียนซาน นั่นก็ไม่ใช่เอียนซานนี่ก็ไม่ใช่เอียนซาน นี่ก็ไม่ใช่เอียนซานมีขอสองตัวนะนี่ก็ไม่ใช่เอียนซานนี่ก็ไม่ใช่เอียนซาน นี่ไม่ใช่เอียนซาน สองตัวที่ว่า นี่ของมาให้ใช้โอเค เชฟรุด สี่ห้าแล้วตอนนี้ ใช่ไหมถ้าไม่ผิดจะสี่ห้า มาต่อ สิบโปร ยังมั่ว เพราะว่าอันนี้คือศูนย์พิตตี้นะเรื่องที่ศูนย์พิตตี้นั้นมันก็ไม่น่าจะมีอะไรแปลกออกมาหรอก แค่มาสุ่มเล่นๆดูว่า เราจะแบบว่าดวง เอียซาน
私はイアンサー。北条の国。
อุ้ยไปกดโดนไม่เป็นไรได้เอียนซานมาละเยี่ยม ทำไมจะหมดแล้วอะ มันได้แค่สิบโลเองอะ อืม ไม่เป็นไรเดี๋ยวจะได้ไปสุ่มซีโรเมนไง อ้าวสี่หกละโอเค เอาไปเล่น ทีม Overload สักทีนึงแล้ว แล้ว กาหมิง กามิงกามิงกามิงอยู่ไหน กามิงอยู่ไหน ฮัลโหลกามิง อืมได้อีกสองรู ขาดอีกหกปีมาเจ็บ เอ้ยนะ เอาเปีย ขาดอีกหนึ่ง Primogem เข้ามานะ ตรงนี้มีไหม เยี่ยมสาม Primogem กลับมานั่งต่อเอ้ยนะแต่ว่าปกติคือพอ มอเรซ่าเนี่ยพอกินเสร็จเขาจะไปวิ่งต่อใช่ไหมเขาจะกินแล้วเขาก็วิ่งออกกำลังกาย ตอนนั้นเราควรจะทำตาม คลิปเริ่มยาวแล้วมาเรามาวิ่งกันเถอะแง่นะเอาโค้ดมาด้วย โอเคเอาเอา ไม่น่าออกใส่โค้ด โค้ดเอ็นซัน
訓練を受けたいやつはいない。
ดูนะคือเราจะได้ตัวละครใหม่แค่ตัวเดียวงั้นเหรอโค้ดเอียนนะครับ โค้ดเอียน โค้ดเอียนเขาใส่อะไรกันอะไม่รู้เอามาโรซาเลียกัน โอเคมาโค้ดเอียนพาวาเลซ่ามาหน่อยวิ่งหน่อย
雷のごとく行け。
แหลกแหลกแหลก วิ่ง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  วิ่ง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 อ่ะพอพอพอ มา หน้าทางวิ่งด้วยอ่ะ วิ่งช้าแต่นี่วิ่งเร็ว
コーチの登場だ。どいてくれ。もっと早く、
อ่ะ
もっと強く。
ให้ให้โค้ชเอียนซานวิ่งสักอีกอีกสักรอบหนึ่งอ่ะมามามา มาพอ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  มา นี่ก็จะขอกาหมิง ขอกาหมิง ไม่ก็โค้ช ว้าว อุ้ย ว่าแต่มันแลกได้อีกโลนึง สิบห้านาทีผ่านไปเราได้พบกับคำว่าเกลือ ซึ่งเอียนสายเขาใส่อะไร ว้าวเอียนซายังไม่ ยังไม่รู้เราเราเรายังเอียนซาสี่ศูนย์อยู่แต่เชฟบุ๊กสี่หกเลยวะ สี่หกตัวที่สอง ตัวแรกคือใครก็นั่นนะครับชาลอตครับ สี่หกตัวที่สองมาแล้ว ตัวที่ตั้งแบบ มัวมากๆตอนนี้ โอเคโค้ดเอียนได้ใช้แน่นอนงั้นก็อัพมา เรื่องการใช้อะไรโอเคอัพได้ เพราะว่ามันเพิ่งแจกไปเมื่อกี้ โค้ดเอียนเวลสี่สิบ ได้มาอีกหนึ่งโลแต่เป็นโลฟ้า เกลือจริงจริงเกลือจริงจริง โอเคสำหรับคลิปนี้ก็จบแต่เพียงเท่านี้ครับกับความเกลือ นะครับไม่ได้วาเลซ่าแต่ว่า ได้โค้ดเอียนมาแต่ว่าโค้ดเอียนมาสี่ศูนย์ อ่ะประตูไม่เปิดโค้ดเอียนสี่ศูนย์กับเชฟบุ๊กสี่หกแล้วไม่มีก้าหมิง ก้าหมิงไปไหนเดี๋ยวค่อยไปฟาร์มต่อ และเดี๋ยว จะได้เอามาสุ่มต่อนะครับเดี๋ยวน่าจะมีคลิปต่ออีกก็คือคลิป สำรวจ มั้งอาจจะมีหรืออาจจะไม่มีก็ได้แล้วก็มี คลิปสุ่มตอนแน่ๆนะครับ ตัวคลิปตรงนี้นะ เอ๊ะโค้ดไม่ ทำไม ขอจบคลิปนี้แต่เพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณที่รับชมครับสวัสดีครับ